วันนี้ขึ้นชั้นครับ ขึ้นชั้น ขึ้นมาชั้น 6 ครับ ขึ้นมาชั้นนี้เลย ขึ้นมาระดับพรีเมียม วันนี้มากินกับร้านเนื้อคู่ นี่เนื้อเซอร์ลอยน์นะครับ ขึ้นชั้น ขึ้นชั้น วันนี้ขึ้นชั้นเลย ชั้น 6 ด้วย เนื้อคู่ ดูเนื้อดิ
อื้อหือ เนื้ออะไรนะ
อันนี้เซอร์ลอยน์ครับ น้ำซุปก็อร่อย อันนี้ ของภรรยาที่รักขอชิมหน่อยนะ
วากิว
อันนี้วากิวนะครับ ขึ้นชั้นจริงๆ ชั้น 6 วิดีโอเมื่อกี้น่าจะใช้ได้แล้วนะ